สวัสดีครับ วันนี้เราได้พาครอบครัวกันมาพักผ่อนนะครับ ที่สะพานเทพสุดานะครับ
เป็นแพนะแพพวกนี้อ่าถ้าล่องออกไปนี่รู้สึกจะชั่วโมงละสองร้อยบาทนะครับ ออกไปกินข้าวกลางน้ำกัน นะฮะ เรามา ถ้าเป็นถ้าเป็นที่กรุงเทพก็ก็ล่องน้ำเจ้าพระยาเนาะแต่นี่เราล่องน้ำแม่น้ำเขื่อนลำปาวนะครับ ครับ โอ้ คนเยอะมากเลยมีเจ้าหน้าที่ โอ้โอ้ ดูนะครับ นี่ก็เป็นจุดเคลียร์เงินนะครับ ดูนะครับ ช่วงนี้น้ำลดลง นี่คือบรรยากาศนะครับ ของสะพานเทพสุดานะครับ เป็นสะพานที่ยาวที่สุดใน ภาคอีสานหรือในประเทศไทยเลยก็ได้ว่าครับสะพานข้ามเขื่อนของแม่น้ำลำปาวอยู่ใน เขตสังขันนะครับ หรือในกาฬสินธุ์นะครับ เรือนี้สามารถมีบริการลากออกไป ชั่วโมงละสองร้อยบาท หรือถ้าเหมาทั้งวันก็วันละห้าร้อยบาทนะครับ มีห้องน้ำพร้อมนะครับ ในตัว สามารถที่เราไปกินดื่ม หรือออกไปตกปลาหรือทำกิจกรรมอื่นๆได้นะครับ นะครับ มีที่จอดรถ นี่คือลานลากแพออกไป
เขาก็ลากมันมัดทางโน้นมัดทางนี้ไง ทีเขาก็มัดไว้เรือเอา เชือกยาวๆแล้วแต่เราจะดึงไปทางโน้น
นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่คือแพนะครับ แพจะมีสองแบบ แพถ้าไม่เราไม่เอาเรือลากก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เป็นแพที่ไม่มีห้องน้ำนะครับ แต่ถ้าเป็นแพลาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ เห็นไหมครับ ห้องน้ำอยู่ด้านหลัง นะครับ ค่อนข้างสะดวกกว้างใหญ่มากครับ ขึ้นอยู่จำนวนเนาะ อย่างนี้เหมาะสำหรับมากันเป็น อ่า บริษัทก็น่าจะได้ครับ มีปิ้งย่าง สามารถ เหมาชั่วโมงละสองร้อย สองร้อยบาทนี้คือหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้ากรณีทั้งวันเลยนะ ออกไปทั้งวันเลย เราจะไปตกปลา เราจะไป ไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ นี่ก็คือ ห้าร้อยบาทครับ เฉพาะค่าลากนะ ไม่รวมค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่มต่างๆ นะครับ มีที่จอดรถ มีที่จอดรถ สะดวกสบายครับ เมื่อกี้เดินมามีกุ้ง มีกุ้งแม่น้ำด้วยลอย แล้วก็มีพวกปลาแม่น้ำเยอะแยะเลย เป็นปลาแม่น้ำเขื่อน นะครับ ก็จะมีคนบริการ กรณีถ้าแพ เอ่อ ล่องไปอยู่ตรงกลางน้ำเหมือนอย่างที่นั้น จะมี เวลาเราจะสั่งอาหารเขาก็จะมีเรือเร็ว รับส่งอาหารกันตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอทานข้าวก่อน นี่
แล้วบอกนี่ไปทิ้งไว้โน้น
หาย พูดแล้วเวียนหัว
อันนี้ต้มยำปลากดคังครับ
ถ้าไม่ได้เมาแล้วเนี่ยมันถึงโลก
<laughs> เมาแล้ว
ไม่ได้เมานะครับ
เรือ